สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Faction D ความเดิมตอนที่แล้วเนื่องจากมุซาชิได้ปะทะกับทางตำรวจและได้มีการเสียชีวิตเกิดขึ้น ทางกรมตำรวจก็เข้าไปพบกับนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็รับฟังและก็สั่งปฏิบัติการเต็มที่ในการจัดการกับมิยาโมโตะมุซาชิ ตอนที่ 150 รุนแรง ตัดฉากมาที่คฤหาสน์ของโตกุงาวะมีอะไรก็ว่ามาอาเบะเอ๋ย หาไม่ได้ครับ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ผู้เฒ่าครับผมว่าท่านล้ำเส้นเกินไปนะครับ มิยาโมโตะมุซาชิคนนั้นเป็นของจริง มิหนำซ้ำยังเป็นมนุษย์โคลนอีก ถ้าเรื่องนี้ชาวโลกรู้เข้าแล้วก็ญี่ปุ่นของเราจะโดนลอยแพเอานะครับจริงอยู่ที่วิทยาการการโคลนนิ่งพัฒนาไปไกลมาก แน่นอนว่าย่อมต้องมีคนที่คิดจะโคลนมนุษย์ให้สำเร็จแต่นั่นเป็นสิ่งต้องห้ามนะครับ เป็นฉันทามติจากทั้งโลกว่าห้ามทำ ในแง่ของมนุษยธรรมสิทธิมนุษยชนและศีลธรรมไม่ว่ามองจากมุมไหนก็ โตกุงอวะกล่าวแทรก รู้แล้วล่ะน่าเรื่องพวกนั้นฉันรู้ อาเบะ จะฆ่าสินะ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ถูกฆ่าตายไปแล้ว2 คน จะปล่อยให้เพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้ครับจะตายเป็นเบื่อเอานะ กับนักดาบที่พร้อมจะฟันทุกคนที่เข้าไปใกล้การเจรจาถือว่ามีความเสี่ยงครับ และตอนนี้ผมก็ได้อนุมัติให้มีการใช้กระสุนจริงแล้วครับ โตกุกาวเช่นนั้นก็ซัดเลยงานนี้ตายเป็นเบื่อแน่นอน ตัดฉากมาทางมิยาโมโตะมุซาชิ เสียงนกหูเป็นบ้า นั่นมันว่าวหรือ มีคนอยู่บนนั้นด้วยหรือเปล่า คู่ต่อสู้มากันไม่ขาดสาย จะเล่นกันแบบนี้สินะทุกคน และมุซาชิก็วิ่งไปด้านหน้า มารุฮิบุกเข้ามาตรงๆซึ่งมารุฮินี้ก็เป็นนามแฝงของคนร้ายนั่นเองจอดรถจับตาดูมันไว้ มันวิ่งฝ่ารถหมายเลข6กับ7ไปแล้ววนกลับไปดูด้านหลัง เจ้าหน้าที่ทุกนายลงจากรถเตือนภัยระดับ4กระจายกำลังค้นหา ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ค้นหาอยู่พักหนึ่งตำรวจนายหนึ่งกล่าวไม่พบเลย ซึ่งชายคนนี้คือผู้กำกับชิมาโมโตะโยริชิกะ หัวหน้าหน่วยจู่โจมพิเศษสแตท เกิดอะไรขึ้นไม่เจอเลยครับ ที่ใต้ท้องรถล่ะ มันอยู่ใต้ท้องรถเจอเมื่อไหร่ยิงได้เลย ไม่สิ นั่นมัน คุณชิมะโมโตะนั่นใครครับ ซึ่งในตอนนี้มุซาชิก็โผล่มาด้านหลังของหัวหน้าหน่วยจู่โจม ชนวนแห่งโศกนาฏกรรมเริ่มขึ้นแล้ว ตอนที่ 151 ตื่นตระหนกก็ย้อนความไปสักเล็กน้อย คุณชิมะโมโตะ นั่น มันใครเหรอครับ หนึ่งอึดใจสองอึดใจความลังเลใจ ว่าจะตอบโต้ยังไง ภาพตัวเองถูกฟันขาดมันผุดขึ้นมาในความคิดแต่หน่วยสแตทก็ไม่ปล่อยให้นิ่งไปจนถึงอึดใจที่3ซึ่งก็หันมาและก็พบกับมิยาโมโตะมุซาชิ มุซาชิกล่าวไหนบอกว่าเจอเมื่อไหร่ให้ยิงทันทีไง มีคำอธิบายว่าภาพที่มันแวบขึ้นมา บัดนี้ มันกระจ่างชัดทันที และหัวหน้าหน่วยก็ถูกฟันผ่าครึ่ง หลังจากนั้นก็ล้มลง เหล่าตำรวจกล่าวโผล่ออกมาแล้วมุซาชิ นั่นก็ทำให้เหล่าตำรวจหันควับ และกำลังคิดที่จะจู่โจมแต่ทันใดนั้นตำรวจนายหนึ่ง ที่กำลังจะเล็งปืนก็ถูกฟันผ่าครึ่ง จากนั้นก็ล้มลง นั่นก็ทำให้เหล่าตำรวจต่างพากันอึ้งและกล่าวว่าทางนี้ทางนี้รีบล้อมมันไว้อย่าให้มันหลุดไปได้ มันอยู่หลังรถหมายเลข5โดนเล่นงานแล้ว ใครโดนฟัน สิ่งที่มุซาชิทำก็คือวิ่งเข้าไปในระหว่างซอกรถ หลังจากนั้นก็หายไป ข้างล่างมุดลงไปดูเร็ว ส่องไฟหน่อยไม่มีครับและมุซาชิก็โผล่มาอีกด้านหนึ่ง ซึ่งนายตำรวจที่เห็นก็กำลังจะหันมายิงแต่ก็โดนผ่าครึ่งไปเช่นกันทางนี้ทางนี้ โดนฟันอีกแล้วมันอยู่ทางนี้ ทางโน้นทางโน้นยิงเลยยิงเลยอย่ายิงนะเจ้าบ้า ซึ่งในตอนนี้มุซาชิก็เคลื่อนตัวไปมา ล้อมไว้ได้แล้วเอาไงต่อแบบนี้ยิงไม่ได้เอาไงดีล่ะ เราถูกมันล่อให้ล้อมหลอกหรือ ในระหว่างที่พวกตำรวจยังตัดสินใจไม่ได้ มุซาชิก็ฟันตำรวจรอบข้างจนหมด ตำรวจกล่าวเฮ้ยหายไปอีกแล้ว ทางนี้มันอยู่ทางนี้ มาเร็วมาเร็วพอเราตำรวจวิ่งไป ก็พบกับเหล่าตำรวจที่ถูกจัดการไปแล้ว เอ้ามุซาชิมันอยู่ไหนล่ะไม่อยู่แล้วครับ รุ่นพี่นี่มัน ทั้งกองกำลังจะโดนกวาดเอานะครับ ตอนที่152พริบตา ทันทีที่ปรากฏ ก็ฟัน หลังจากฟันขาดสะบั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อขาดผู้สั่งการก็จะเสียขวัญและเผลอมารวมตัวกัน ด้วยการโจมตีที่ถาโถมของมารร้าย เหล่าเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการคัดเลือกมาอย่างดี กลับทำได้แค่ยืนแข็งทื่ออยู่บริเวณนั้น เหล่าตำรวจต่างพากันคิดว่าโดนฟันไปกี่คนแล้ว ไม่ต่ำกว่า10แน่นอน แล้วต่อไปจะเป็นใคร หน่วยสแตทอย่างพวกเราไม่ถนัดกับการรบแบบนี้ หลังจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมา กระจายตัวออกไป กระจายไปออกห่างจากรถเดี๋ยวนี้ มีคำอธิบายว่า มีเพียงชายคนเดียวในที่นี้ที่ยังคุมสติอยู่ ผู้กองทานุมะ ฮิโคจิ ทานุมะผู้เป็น number two ของสแตททุกคนฟัง จากนี้ไปหน่วยของเรา ผู้กองทานุมะผู้นี้จะรับช่วงต่อเป็นผู้สั่งการเอง ผู้มีสิทธิ์ในการสั่งการ หน่วยจู่โจมสแตทในตอนนี้ ได้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง รถตั้งแต่หมายเลข1ถึง6ออมไปที่ด้านหน้าของรถหมายเลข7ถึง12ตึงกำลังอยู่ฝั่งทางนี้ ระหว่างซอกรถทุกคัน ให้บีบพื้นที่พร้อมกันทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หนึ่งกลุ่มต้องมากกว่า2คน ระวังให้กันทั้งหน้าและหลัง ให้ระวังล่างไว้ด้วย เล็งปืนไว้ต่ำกว่าสะโพก จากนั้นก็มีเสียงพูดขึ้นมาเจ้าโง่ ไม่ว่าจะหนีหรือซ่อนตัว ก็ต้องถูกเจออยู่แล้วทานุมะกล่าวด้านบนมูซาชิกระโดดลงจากหลังคารถพร้อมกับกล่าวว่าช้าไป และก็ฟันผ่ากลางไปที่ทานุมะ นั่นก็ทำให้ทานุมะที่โดนฟันนั้นรู้สึกร้อน และก็ล้มลง เหล่าตำรวจกล่าวผู้กองทานุมะล้อมมันไว้ให้มันอยู่ตรงกลางยิงขามัน ซึ่งเหล่าตำรวจก็ระดมกันยิงขา มูซาชิก็กระโดดขึ้น และก็โจมตีไปที่ตำรวจนายหนึ่ง มีคำอธิบายว่า ทั้งสเต็ตทั้งพลเรือนญี่ปุ่น จะได้เป็นที่ประจักษ์ ว่านิโตริวอานุภาพร้ายกาจเพียงใด ก็เป็นฉากที่มูซาชิชักดาบออกมา2เล่ม ตอนที่153ที่สุดแห่งไร้เทียมทาน สุดยอดวิชาดาบที่มิยาโมโตะมุซาชิเป็นผู้คิดค้นขึ้น นิโตริวชื่อเต็มๆคือนิเทนอิชิริววิชาดาบของสุดยอดแห่งปรมาจารย์ดาบ ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ณกรมตำรวจที่ห้องเปลี่ยนชุดหน่วยจู่โจมพิเศษหัวหน้าหน่วยทานุมะฮิโคจิ ชายคนหนึ่งกล่าวเอาจริงดิให้จัดเต็มอัตราศึกเลยหรือ มีอะไรไม่พอใจหรือไง อีกฝ่ายเป็นแค่ดาบญี่ปุ่นเล่มเดียวเองนะ มันอยู่ที่ว่าดาบญี่ปุ่นเล่มนั้นมันอยู่ในมือของใคร รุ่นพี่เชื่อแบบนั้นจริงๆหรอครับว่านั่นคือมิยาโมโตะมุซาชิ จะเชื่อหรือไม่เชื่อมันไม่สำคัญ ในเมื่อเบื้องบนบอกว่านั่นคือมิยาโมโตะมุซาชิ มันก็ต้องเป็นมิยาโมโตะมุซาชิ หรือบอกว่าเป็นเลแกนมันก็ต้องเป็นเลแกน ไม่ต้องไปสงสัยว่าอีกฝ่ายมีพลังอะไรแต่มันใช้สู้จริงได้หรอครับดาบเนี่ยคำสั่งก็คือคำสั่ง จัดไปอย่าได้ยั้ง ซึ่งตัดภาพมาในปัจจุบันทานุมะก็โดนจัดการเรียบร้อย มีคำอธิบายว่าเหนือกว่าทั้งกำลังคน เหนือกว่าทั้งยุทโธปกรณ์ การนั้นแล้วทำไมถึง ทั้งที่ทุ่มเทยอมเสียไปมากถึงเพียงนี้แต่ทำไม ถึงยังไม่สามารถสร้างแม้แต่รอยขีดข่วนให้กับศัตรูได้ มิหนำซ้ำ ท่วงท่าของมิยาโมโตะมุซาชิ นิเทนอิชิริว หน่วยสแตทเองก็เป็นคนญี่ปุ่นความอันตรายนั้น ทุกคนล้วนรู้ยิ่งกว่ารู้เสียอีก ท่วงท่านั้น ดูยังไงก็สลัดภาพติดตานั้นออกไปไม่ได้ นี่คือของจริง นี่คือมิยาโมโตะมุซาชิตัวจริง มุซาชิกล่าวอย่าได้ขยับเชียวล่ะ ใครที่กล้าขยับ หัวของมัน หรือหัวของเพื่อนมันจะต้องกระเด็นหลุดออกจากบ่า มีคำอธิบายว่าในเวลานั้น ไม่มีใครสงสัยในคำพูดนั้นเลยแม้แต่คนเดียว มูซาชิกล่าว เอาละ เริ่มจากหัวใครดีล่ะ มีคำอธิบายว่า นี่ไม่ใช่เรื่องขำขัน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ทุกนาย คือร่างของหัวหน้าหน่วยของพวกเขาถูกฟันขาดเป็นสองท่อน ซึ่งมูซาชิก็มองซ้ายมองขวาและกล่าวว่า ไม่มีใครขยับเลยหรือ งั้นก็ช่วยไม่ได้ เอ้า พอได้แล้ว กลับขึ้นรถของพวกแกไปซะ แล้วรีบไสหัวไปให้เร็วที่สุด ใครที่มันยังอยู่ข้าจะฟันให้หมด มีคำอธิบายว่าข้อเสนอที่ไม่มีใครกล้าขัดขืน นอกจากไม่ขัดขืน แล้วยังรีบปฏิบัติตามอย่างไม่ลังเล นั่นนับว่านี่ เป็นการล่าถอยที่ราบรื่นที่สุดของวันนี้เลยทีเดียว ตอนที่ 154 ตัดสินใจเด็ดขาด องค์กรใหญ่โตที่ชื่อว่าตำรวจ ทุ่มสับกำลังที่มีไปแล้ว ชายคนนี้คือนายกรัฐมนตรีอาเบะชินโซ แต่ก็ยังทำอะไรมนุษย์เพียงคนเดียวไม่ได้ มิหนำซ้ำมนุษย์คนนั้น ยังเป็นมนุษย์โคลนจากการปรับแต่งพันธุกรรม และที่สำคัญเจ้ามนุษย์โคลนนั่น ยังโคลนมาจากปรมาจารย์ดาบมิยาโมโตะมุซาชิ ทุกท่าน ญี่ปุ่นเราตอนนี้ก็ทศวรรษที่ 21 แล้ว และนี่คือความจริงที่เกิดขึ้น จะเป็นอย่างไร ถ้าหากให้ชาวโลกรู้เรื่องนี้ ทุกคนช่วยคิดดูหน่อย ชาวโลกจะพุ่งประเด็นมาที่เราด้วยข่าวนี้ ชาวโลกจะหัวเราะเยาะเราด้วยข่าวนี้ ชาวโลกจะลุมประณามเราด้วยข่าวนี้ ในการประชุมครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วย ผู้บัญชาการตำรวจอุซึมิชุนโซ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ฮินาดะมากิ ผบ.ทบ.ฮิอุระอิซาโอะ และรัฐมนตรีกรมตำรวจซาเมะมุระบุงโกะ นายกรัฐมนตรีกล่าวต่อ ผมจะขอพูดให้ชัดเลยละกัน เรื่องนี้เป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับความสงบสุขภายในชาติ นี่พวกเรากำลังสร้างอาวุธมหาปลัย ขึ้นมาอีกคนแล้วนะรู้ไหม แม้กระทั่งในการประชุมนี้โตกุงอวะก็มาด้วยเช่นกัน โตกุกล่าว ท่านผบ.ทบ.ถ้าเป็นเธอจะทำยังไง เรื่องนั้นแน่นอนครับ เพียงแค่มีคำสั่งลงมา นายกกล่าวท่านผู้เฒ่า จะให้เรื่องแพร่งพรายไม่ได้เด็ดขาดนะครับ การใช้กองกำลังป้องกันตนเองมันสะดุดตาเกินไป การใช้อำนาจของประเทศมาเล่นงานผู้ชายเพียงคนเดียว เรื่องแบบนั้น จะให้ประชาชนเห็นไม่ได้เด็ดขาด จะให้ดี เรื่องนี้ควรเป็นคดีเล็กๆที่จบลง อย่างละมุนละม่อม ชายคนหนึ่งกล่าวแทรกมีคนหนึ่งที่มันแวบขึ้นมาในหัวผม ด้วยพละกำลังที่หาใครเทียบเคียงได้เป็นไปได้ว่าเขาจะต่อกรกับนักดาบคนนั้นได้อย่างสูสี โตกุคิดว่าใครล่ะนั่น ชายใส่แว่นกล่าวต่อเพียงแต่ โดยบทบาททางสังคมแล้ว เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพวกเรา โตกุงาวะก็สตัน นายกถามใครกันหรือคนแบบนั้น ชายอีกคนถาม อุซึมิคุงอย่าบอกนะโตกุกล่าวนี่เราจะย้อนกลับไปสู่ยุคมืด ช่วงหลังสงครามกันอีกแล้วหรือและการประชุมก็จบลง ตัดมาสถานที่หนึ่งผู้บัญชาการตำรวจที่เป็นคนเสนอนั้นก็เข้ามาพบกับฮานายามะซึ่งฮานายามะก็เป็นคนที่เขาเสนอนั่นเอง พร้อมกับคิดว่า ก็เคยได้ยินคำล่ำลือมาอยู่หรอกแต่ไม่คิดเลยว่าจะขนาดนี้ ความกำยำนี่มันอะไรกันแววตานี่มันอะไร ใช่เด็กอายุ19จริงหรือนี่น่ะหรอแววตาของเด็กวัยรุ่นฮานายามะกล่าวมันจะดีหรือ ที่คนระดับหัวของตำรวจมาอยู่ในที่แบบนี้ คุณฮานายามะ สำหรับคุณแล้วผมคิดว่านี่คือเรื่องดีที่ควรนำมาบอก คุณจะช่วยทำงานเพื่อประเทศชาติสักครั้งจะได้ไหม ฮานายามะถึงกับกำที่พักมือ ตอนที่155เพื่อประเทศชาติผบ.ตร.อุซึมิกล่าวคุณฮานายามะสำหรับคุณแล้วผมคิดว่านี่เป็นเรื่องดีที่ควรนำมาบอก คุณฮานายามะ คุณจะช่วยทำงานเพื่อประเทศชาติสักครั้งจะได้ไหม ฮานายามะก็กำหมัดจนแน่น และกล่าวว่าเฮ้ย จะเพ้อเจ้อก็ให้มันมีขอบเขตหน่อยเพื่อประเทศชาติก็เลยจะเรียกใช้ยากุซ่า คิดอยากจะทำลายบ้านเมืองขึ้นมาหรือไง คุณอุซึมิ พวกเราเป็นคู่อริกันมาช้านาน คุณฮานายามะการที่ผมใช้คำว่าเพื่อประเทศชาติ ผมใช้คำสวยหรูเพื่อหวังว่าจะให้คุณสนใจ ผมเสียมารยาทไป ผมต้องขออภัยผมละอายใจจริงๆและผบ.ตร.ก็โค้งขอโทษ หลังจากนั้นก็กล่าวว่า เหตุการณ์นี้ต่างจากการก่อการร้ายต่างจากพวกไซโคซึ่งพวกไซโคนี่ก็หมายถึงคนอุปนิสัยผิดปกติหรือพวกป่วยทางจิตเจ้านั่นไม่เข้าข่ายภัยคุกคามใดที่ตำรวจเราเคยเจอมาก่อน ราวกับเป็นอสุรกายที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มายืนประจันหน้ากับพวกเรา คุณฮานายามะผมขอพูดใหม่ละกันตำรวจเราจนปัญญาแล้วถึงต้องมาที่นี่ ขอให้คุณฮานายามะคาโอรุออกโรงเพื่อชาติสำหรับคนที่ช่วยเหลือผู้อ่อนแออย่างคุณแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องเสียหายอย่างแน่นอนครับฮานายามะกล่าวคุณอุซึมิ วันนี้คุณกลับไปเถอะ นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะตอบได้ง่ายๆ และยิ่งกว่านั้นระหว่างตำรวจกับยากุซ่าความบาดหมางมันฝังลึกนัก ผบ.ตร.ก็ถอนหายใจและกล่าวว่าก็อย่างที่คุณว่านั่นแหละเรื่องนี้อาจจะหุนหันพลันแล่นไปหน่อย และผบ.ตร.ก็ลุกออกจากที่นั่งในขณะที่กำลังจะออกจากประตูก็ยืนกำหมัดแน่น และกล่าวว่าคุณฮานายามะเจ้าโอซึกะคนที่ถูกมุซาชิฆ่าหมอนั่นเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของผมเอง ผมน่ะอยากแก้แค้นด้วยมือของผมเองมันแค้นมากๆเลยล่ะ ฮ่าฮ่าแต่ก็ทำอะไรเจ้านั่นไม่ได้เลย โง่มากที่ผมคิดจะแก้แค้น ฮ่าฮ่า ศพของเจ้าหน้าที่กองเป็นภูเขา และผบ.ตร.ก็นั่งลงคุกเข่า หันมาพร้อมกับกล่าวว่าคุณฮานายามะ เหมือนว่าจะโค้งคำนับแต่ฮานายามะก็เข้ามาใกล้และกล่าวว่าผบ.ตร.อย่างคุณ ไม่สมควรต้องทำแบบนี้ ความรู้สึกนั้น ผมรับทราบแล้ว วันนี้เชิญคุณ กลับบ้านแล้วหาอะไรดื่มสักแก้วก็พอ เกร็ดความรู้ท้ายคลิป 5 สมุนไพรคลายร้อน 1. น้ำเก๊กฮวย 2. น้ำมะตูม 3. น้ำตะไคร้ 4. น้ำกระเจี๊ยบ 5. น้ำใบเตย